จุดใหญ่ๆหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องจับตาโดยเฉพาะที่สงขลานะคะที่สงขลานั้นมียอดผู้ติดเชื้อสะสม 369 คนแต่เมื่อวานพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียง
อืม
17 คนคือลดมาอยู่ 2 หลักก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็น่าจะมีการประเมินกันว่าอีก 2 สัปดาห์สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้นะคะตรวจสอบสถานการณ์ที่สงขลากับคุณภัสราจิตคำรายงานสดจากพื้นที่อำเภอหาดใหญ่คุณภัสราเชิญค่ะ
อืม เชิญครับ
แม้จะมีสัญญาณที่ดีค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกยังคงต้องประเมินสถานการณ์เป็นรายวันค่ะ พร้อมๆกับการเตรียมความพร้อมในเรื่องของบุคลากรรวมถึงสถานที่ด้วยค่ะ แต่ที่ดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบอย่างหนักนั่นก็คือประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่หาเช้ากินค่ำค่ะ แม้ไม่มีคำสั่งห้ามหรืองดเว้นการเดินทางแต่บรรยากาศสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะ แทบไม่มีผู้โดยสารใช้บริการรถสาธารณะเนื่องจากสถานการณ์ COVID-19 ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องค่ะ รถโดยสารแต่ละเส้นทางต้องลดเที่ยวรถไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง หรือหากมีผู้โดยสารก็ไม่เต็มคันรถค่ะ จึงไม่คุ้มทุนทำให้พนักงานขับรถโดยสารบางคนคาดว่าอาจจะต้องหยุดวิ่งรถชั่วคราวหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นค่ะ
เงียบมากๆครับ
เริ่มเงียบมาตั้งแต่ตอน
หลังสงกรานต์นะ ครับ
ปกติช่วงนี้จะต้องเป็นยังไงบ้าง
มันคนเยอะกว่านี้ คนเดินทางเยอะกว่านี้
แสดงว่าเที่ยวรถก็ต้องลด
ลดลงครับ
จากเดิมยังไง
จากเดิมตั้งวันหนึ่ง10 กว่าเที่ยวอย่างน้อย เหลือ7 เที่ยวบางทีก็5มันไม่แน่นอนแล้ว
เรากลัวเรื่องโควิด
ครับ กลัวมากๆเลยตอนนี้
ส่วนสถานการณ์ผู้ติดเชื้อ COVID-19 ในจังหวัดสงขลาพบว่ามีผู้ติดเชื้อสะสมในระลอกเดือนเมษายนแล้ว 369 คนค่ะ โดยเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียง 17 คน ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ สอดคล้องกับผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต 12 ที่รับผิดชอบพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างประเมินว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อ COVID-19 จะลดลงใน 2 สัปดาห์ค่ะ
การคาดการณ์ตอนนี้นะคือตอนนี้เราก็ วันหนึ่งเราเจอสัก ประมาณ80รายนะ80ไม่เกิน100นะในตรงนี้นะ แล้วก็คาดว่าอีกสัก สัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ยน่าจะลดลงนะครับ พันใน ประมาณนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเรารับไหวอยู่นะครับ
ขณะที่มาตรการตรวจเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงในจังหวัดสงขลายังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่จะจำกัดและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งขณะนี้อำเภอหาดใหญ่ยังคงเป็นอำเภอที่พบผู้ติดเชื้อโควิดมากที่สุด และตอนนี้ก็ได้เริ่มกระจายไปยังอำเภอสะเดาแล้วก็อำเภอระโนดด้วยค่ะ ซึ่งสาธารณสุขจังหวัดสงขลาใช้คำว่าเป็นการระบาดที่มีลักษณะเหมือนสะเก็ดไฟ ที่เจ้าหน้าที่จะต้องรีบเข้าไปดับไฟเพื่อจำกัดวงในการระบาดให้เร็วที่สุดค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ปกติแล้วในสถานการณ์หรือว่าช่วงเวลาแบบนี้ในช่วงวันหยุดแบบนี้ค่ะ ก็จะพลุกพล่านไปด้วยผู้คนแล้วก็รถโดยสารจำนวนมากค่ะ แต่หลังจากเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาก็พบว่าบรรยากาศก็เงียบเหงาแบบนี้ละค่ะ
ขอบคุณคุณภัสรานะคะก็กระทบไปถึงภาพรวมของเศรษฐกิจในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วย
ขอบคุณครับ อืม